สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะที่ติดตามรับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะ ขณะนี้เนี่ยผมอยู่บริเวณ วัดโนน ศรีบัวทองนะวัดโนนศรีบัวทอง ก็ต้องบอกว่าขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นเนี่ย ปัญญาวุฒโธนะกำลังเริ่ม ออกจาริกธุดงค์นะฮะ นี่ก็อยู่ในเขตจังหวัดนครพนมนะฮะแล้วอีกไม่กี่ สิบกิโลเนี่ยนะฮะก็จะถึงอำเภอโพนสวรรค์นะฮะ ซึ่งเป็นจุดหมายของท่านที่จะเดินทาง ธุดงค์นะฮะ กลับสู่ที่พักสงฆ์ ในเขตอำเภอโพนสวรรค์นะฮะบ้านเสาเล้าใหญ่ นี่ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะหน่วยกู้ภัยต่างๆคณะติดตามทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ภัย พิษณุโลกนะฮะนี่เดินทางไกลมาอำนวยความสะดวกกันถึงกันตั้งแต่ตี 4นะฮะ หน่วยกู้ภัยพิษณุโลกมีหน่วยกู้ภัยอโศกนะฮะจากจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็จากจังหวัดร้อยเอ็ด
เงยหน้าขึ้นนะครับเงยหน้าขึ้น
เมื่อคืนนี้ก็พอดีโดนฝนนะฮะก็เลย ติดขัดนิดหน่อยนะเมื่อเช้านี้ก็เลยมาไม่ทันที่จะมา ไลฟ์สดนะให้ชมบรรยากาศนะฮะการตักบาตรยามเช้านะฮะ แหมตื่นเช้ามานี่ผมนี่ดู inbox นี่อ่านกันไม่ทันเลยเบอร์โทรนี่โทรกันมาเจียวไปหมด นะฮะ ไม่รู้ใครเป็นใครเลย ก็เป็นการเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะฮะผมเมื่อวานนี้ผมว่าเนี่ยนะฮะผมว่าผู้นำเนี่ยผมไม่ได้ว่าพระนะต้องบอกก่อน แล้วก็ต้องบอกว่าในวัดคณิสรเนี่ยเอ่ยชื่อเลยนะฮะท่านเจ้าคณะอำเภอเนี่ย ท่านเจ้าวาดเนี่ยนะแหมท่านเมตตามากนะฮะท่านดีมากนะเดี๋ยวลูกเพจอย่าไปเข้าใจผิดนะ ฮะต้องบอกเลยนะฮะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระท่าน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัดเลยนะฮะแหมเดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดกันต้องบอกกันก่อนนะเดี๋ยวผมจะพิมพ์อีกทีหนึ่งพอดีไม่มีเวลานะเพิ่งลงจากรถมานะครับ ผู้นำของผมเนี่ยนะฮะอย่าไปเปรียบเทียบว่าเป็นพระนะฮะไม่ได้พระท่านไม่ได้เป็นผู้นำ พระท่านเป็นเจ้าคณะ เป็นเจ้าคณะอำเภอแล้วก็เป็นเจ้าวาดด้วยนะฮะฉะนั้นเนี่ยขอความกรุณาลูกเพจนะฮะทุกท่านอย่า ไปพิมพ์ข้อความที่ไม่ดีฮะเดี๋ยวจะเป็นบาปเป็นกรรมนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ ก็ต้องบอกกันอีกนิดนึงนะฮะแหมไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัดนะฮะแหมต้องบอกเลยหลายคนนี่เข้าใจผิดนะ ผู้นำนี่ไม่ใช่เจ้าวาดไม่ใช่เจ้าคณะอำเภอนะ แหมผมนี่ตื่นมาในสะดุ้งเลย ไม่เป็นไรฮะทุกคนเข้าใจผิดกันได้เนาะก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีความสงสัยเนี่ยสามารถที่จะโทรศัพท์มาถามผมได้นะฮะเดี๋ยวจะได้เข้าใจตรงกันไม่คลาดเคลื่อนนะฮะ ผู้นำผมเนี่ยผมไม่เอ่ยชื่อนะก็เป็นผู้นำที่อยู่ตรงนั้นแล้วกัน ไม่อำนวยความสะดวกไม่อะไรต่างๆเนี่ยแต่เราไม่พูดถึงแล้วเอาเป็นว่าบุญบารมีเราไม่ตรงกันแล้วกันเนาะเอางี้ดีกว่า นี่ก็ท่าน เจ้าวาดวัดโนนศรีบัวทองเนี่ยนะฮะ ท่านก็เดินมาส่งเลยนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเช้าวันนี้นะฮะอ้าวแหมนี่ไอตัวนี้ก็เดินพันแข้งพันขาหลวงตาก็แหมเชื่องจริงๆแหมเดินมาส่งคนเดินส่งนี่ ไอเจ้าบ๊อกบ๊อกนี่ก็เดินมาส่งเหมือนกันนะอ้าวหลบหลบหน่อยลูกโอ้โห วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะหลายหน่วยงานมาช่วยเหลือกันนะฮะหน่วยกู้ภัยสว่าง นะครับ สว่างนาวาเนี่ยของธาตุพนมนี่ก็โอ้โหมาช่วยกันทั้งวันนะเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็หน่วยกู้ภัยอบตต่างๆเนี่ยกู้ชีพต่างๆเนี่ยนะฮะของเทศบาลเนี่ย ในพื้นที่เนี่ยตลอดเส้นทางเนี่ยมาอำนวยความสะดวกนะฮะ แล้วในพื้นที่เนี่ยตำบล